ทำมาหากินหาเงินทำงานหนัก เกิดภาวะเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ work hard play hard นะคะ ยิ่งไปกันใหญ่ค่ะ สาเหตุอะไรบ้างนะคะ ที่มันทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นวัยทองก่อนวัยอันควร ผู้หญิงที่มีภาวะวัยทองก่อนวัยเนี่ย เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ทราบนะคะว่าสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากหนึ่งนะคะ มาจากพันธุกรรม ถ้าในครอบครัวนะคะมีญาติสายตรง คุณแม่พี่สาวหรือน้องสาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มีภาวะเป็นวัยทองเร็ว ประจำเดือนหมดเร็วนะคะ เราก็มีโอกาสเสี่ยงที่ประจำเดือนจะหมดเร็ว แล้วก็มีภาวะวัยทองก่อนวัยได้สูงขึ้น หรือสองนะคะ ป่วยเป็นโรคบางโรคค่ะ เช่นการติดเชื้อ ซี เอ็ม วี ทำให้รังไข่เสื่อม รังไข่อักเสบ แล้วก็สลายตัวเร็ว หรืออาจจะมีโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ เช่นเป็นโรคภูมิแพ้ เป็นโรค เอส แอล อี หรือมีภาวะโครโมโซมผิดปกติตั้งแต่กำเนิด หรือสามนะคะ อาจจะเป็นผลพวงมาจากการรักษาโรคบางโรค เช่นโรคมะเร็งต่างๆนะคะ ที่ต้องรักษาด้วยการให้เคมีบำบัดหรือการฉายแสง ก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้รังไข่มีความผิดปกติ แล้วก็เกิดภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยได้ และสาเหตุที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้ผู้หญิงในปัจจุบันเนี่ยเป็นวัยทองกันเร็วมากขึ้นมากๆ นั่นก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ ก็ได้แก่นอนไม่ดี กินไม่ดี ไม่ออกกำลังกาย กินไม่ดีนะคะ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยมันมีอาหารพวกฟาสต์ฟู้ด processed food อาหารพร้อมปรุง อาหารพร้อมรับประทาน อาหาร frozen อาหารที่ทำจากไขมัน ทำจากแป้งน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน processed food ก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการต่างๆ อาหารปรุงแต่งนะคะ อาหารที่มีการดัดแปลงหลายๆอย่าง และการนอนไม่ดีก็คือนอนไม่เพียงพอ ไม่ค่อยพักผ่อน นอนดึก บางคนไปนอนใกล้สว่าง ตื่นบ่ายๆ วงจรชีวิตในการนอนนะคะ พังหมด ยิ่งในยุคปัจจุบันนะคะ การแข่งขันมันค่อนข้างสูง โดยภาวะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ทุกๆคนยิ่งต้องแข่งขันกัน ทำมาหากิน หาเงิน ทำงานหนัก เกิดภาวะเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วมันจะมีคำพูดประโยคนึงที่บอกว่า work hard play hard นะคะ ทำงานหนัก ก็เที่ยวหนักนะคะ ยิ่งไปกันใหญ่ค่ะ ทำงานหนักก็เครียดแล้ว ไม่ค่อยพักผ่อนด้วย เวลากินไม่เป็นเวลา พักผ่อนไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว play hard อีก ทำงานหนักมาแล้วก็ต้องสังสรรค์กันหน่อยเนาะ เที่ยวก็ดึก ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ไม่ค่อยได้พักผ่อน ยิ่ง work hard play hard ร่างกายก็ยิ่งพังค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือการไม่ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ผู้หญิงในปัจจุบันนะคะ ประจำเดือนหมดก่อนวัยอันควรกันเร็วมากๆ คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราค่ะ